มื้อนี้เป็นเช้าวันพุธค่ะ เจ๊เก๋ก็ตื่นเช้าขึ้นมา หลังจากที่ถอนหญ้าให้พริกแล้ว เจ๊เก๋ก็มาเก็บชะอมค่ะ หรือว่าผักขาบ้านเฮา ผักขาก็เฮ็ดได้หลายเมนูค่ะ สิเป็นทอดไข่ หรือว่าจะใส่แกง บ้านเฮาก็ใส่แกงหน่อไม้ แซ่บคักเลยค่ะ แนวมันถูกกัน ตั้งแต่เจ๊เก๋เริ่มปลูกมา ก็มีคนมาทักมาถามว่า คือปลูกถี่แท้ มันสิใหญ่บ่น้อ มันสิได้กินบ่ ก็ตามที่เห็นนี่ล่ะค่ะ ใหญ่จนว่าได้เก็บ ใหญ่จนว่าได้เก็บไปขายตลาดแล้วค่ะ ตอนนี้ เพราะว่าเจ๊เก๋ปลูกไว้หลาย สั่งมาเป็นร้อยต้น ถามว่ามันตายบ่ ก็มีตายแหน่อยู่ค่ะ เฮาก็ค่อยปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ บ่ได้ซีเรียสอิหยัง พื้นที่ตรงนี้ เฮาตั้งใจสิสร้างคลังอาหารในเนื้อที่สามไร่ อยากผักหยังปลูกเลยค่ะ บ่มีผิดบ่มีถูก ผู้ใดที่เบิ่งคลิปหรือว่าติดตามเจ๊เก๋อยู่ อยากเริ่มต้นปลูกผัก เฮาเริ่มต้นที่ผักที่เฮามักกินค่ะ มักกินผักหยังก็ปลูกไปเลย บ่ต้องสนคำคนเว้าค่ะ ฝากติดตามบ้านสวนเคียงนานำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ